สวัสดีค่ะสำหรับช่วง Thailand I Love You ในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะท่านผู้ว่าจุรีรัตน์เทพอาจค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะน้องอัชรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมฟังทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะคงต้องเรียนถามท่านผู้ว่าเพราะว่า เรื่องราวของผ้าย้อมครามเนี่ยมีเรียกว่ามีชื่อเสียงกันมาอยู่แล้วสำหรับทางด้านของจังหวัดสกลนครแต่ว่า ทุกวันนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมีการพัฒนาจนกระทั่งได้นำมาโชว์ที่ APEX ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะนิดนึงนะคะว่าจังหวัดสกลนครค่ะเป็นจังหวัดที่ตั้งพระตำหนักภูพานราชนิเวศตั้งแต่ปี
อืม
2518 ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในสมัยนั้นนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ
ท่านได้ตั้งศูนย์ศิลปาชีพถึง7 แห่งด้วยกันนะคะในพื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
อืม โอ้ ค่ะ
โดยพระองค์ท่านนะคะได้ส่งเสริมให้นะคะสตรีราษฎรชาวบ้านเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะในการย้อมผ้าไหมนะคะสมัยนั้นก็จะเน้นหนักเรื่องผ้าไหมค่ะผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะแล้วก็พระองค์ท่านนะคะได้ทรงมีคุณูปการกับชาวจังหวัดสกลนครโดยนะคะมีอาจารย์มาสอนชาวบ้านในการทอผ้าในการย้อมผ้าต่างๆนะคะจนกระทั่งวันนี้นะคะสืบต่อเนื่องมานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราษฎรชาวจังหวัดสกลนครก็เลยเป็น ทุกครัวเรือนเกือบจะเรียกได้ว่าผู้หญิงนะคะในชนบทของจังหวัดสกลนครเนี่ยจะทอผ้าเป็นเกือบทุกบ้านเลย
โอ
นะคะเกือบ้ทุกบ้านจะมีกี่ทอผ้าค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็ด้วยความนิยมนะคะผ้าไหมก็อาจจะลดน้อยลงไปสักนิดนึงนะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นผ้าครามค่ะในขณะเดียวกันนะคะพระองค์ท่านก็ส่งเสริมว่าเราจะต้องย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ในปี 2561 นะคะสภาหัตถศิลป์โลกนะคะได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสกลนครค่ะเป็นนครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งครามธรรมชาติค่ะซึ่งเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะที่ได้รับการรับรองนะคะส่งผลให้นะคะในปี
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
2563 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ท่านนะคะได้เสด็จทรงเยี่ยมชมการผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคามณบ้านดอนกอยตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครค่ะได้ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าขั้นตอนการผลิตผ้าย้อมคามที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยนะคะแล้วก็มีชาวบ้านมารวมตัวกันใต้ถุนบ้านทอผ้าจากวัสดุสีจากครามซึ่งเป็นสีธรรมชาติเนี่ยนะคะแล้วก็มีการใช้เปลือกไม้ใบไม้ดอกไม้นะคะมาทำเป็นสีต่างๆในการทอผ้านะคะพระองค์ท่านเห็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
งานของชาวบ้านเนี่ยมีความสวยงามและที่สำคัญเป็นการรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะจาก
ค่ะ
พระราชปณิธานของพระองค์ท่านนะคะ ทรงคุณค่าอย่างยิ่งในการพัฒนายกระดับชีวิตของคนในชนบทนะคะพระองค์ท่านได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการใช้สีในการออกแบบลายนะคะโดยนะคะนำดีไซเนอร์นะคะชั้นนำของประเทศไทยได้มาศึกษาดูวิถีชีวิตของชาวดอนกอยนะคะแล้วก็ทรงมีแนวพระราชดำริพระราชทานลายต่างๆตลอดจนการใช้สีด้วยนะคะให้คำแนะนำ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องการใช้สีการออกแบบลายนะคะแล้วก็ชาวบ้านเองก็มีฝีมือมีภูมิปัญญาสามารถที่จะทำงานชิ้นงานนะคะได้สำเร็จนะคะเรียกว่าสำเร็จเพราะว่าในทุกชิ้นงานที่พระองค์ท่านออกแบบ
อืม
ในการให้สีและให้ลายเนี่ยชาวบ้านต้องทดลองทำก่อนทดลองทำจนเป็นที่พอพระทัยว่ามีผลงานดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของ คุณภาพของผ้าด้วยนะคะโดย
ค่ะ
ดีไซเนอร์ระดับประเทศเนี่ยได้มาให้คำแนะนำถึงพื้นที่เลยนะคะส่งผลให้งานเป็นเรียกว่าเป็นดอนกอยโมเดลนะคะ
อืม อืมค่ะ
เนื่องจาก เป็น จุดที่ ใช้สีธรรมชาติแบบ 100% เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยทั้งต่อ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านที่เป็นคนย้อมผ้าด้วย
ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยต่อคนใช้ด้วย
นะคะใช่ค่ะ
คนผลิตด้วยอืม
ใช่ค่ะทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเอาอย่างนั้นเลยนะคะน้องอัชรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แบบลายผ้าสีเนี่ยก็เป็นที่ถูกอกถูกใจถึงเรียกว่าดอนกอยโมเดลสู่สากลเพราะว่าเราพัฒนาทั้งลายและสีเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ให้เป็นที่นิยมในระดับสากลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะชาวดอนกอยนะคะลืมตาอ้าปากได้เพราะพระองค์ท่านนะคะได้ทรงพระ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็อยากรักษาและต่อยอด
กรุณานะคะ ติดตามแล้วก็ทรง
อืม
ให้ทีมงานของพระองค์ท่านนะคะซึ่งเป็นดีไซเนอร์เนี่ย ลงมาพื้นที่เป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อมาติดตาม
อืม
แล้วก็พัฒนาคุณภาพของผ้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นสององค์ประกอบที่มารวมกันแล้วก็ทำให้ เป็นดอนกอยโมเดลสู่ตลาดสากลเลยใช่ไหมคะทั้งเรื่องของความดีของผ้าความธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ประกอบกับการออกแบบที่ทันสมัยแล้วก็เป็นที่นิยมในสากลก็เลยทำให้ กลายเป็นดอนกอยโมเดลในที่สุดนะคะแล้วก็ได้นำมาโชว์ให้กับต่างชาติด้วย
ค่ะ โดย
ในเอเปกใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนและ
ค่ะ ค่ะ
สมาคมแม่บ้านมหาดไทยนำโดยท่านดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ
ค่ะ
ท่านเองนะคะได้ลงพื้นที่หลายต่อหลายครั้งในการให้การสนับสนุนกับกลุ่มสตรีทอผ้านะคะได้มีช่องทางการตลาดแล้วก็พระองค์แล้วก็ท่านเองนะคะสนับสนุนให้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยออกแนวทางว่าทุกวันคือวันที่ใส่ผ้าไทยเพื่อให้นะคะชาวบ้านเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายผ้านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสอดรับกับนโยบายแนวพระราชดำริของพระองค์หญิงนะคะที่บอกว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกวันนี้ก็มีการออกแบบนะคะในการตัดเย็บหลากหลาย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ทำให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันค่ะ
อืม แหมก็สวยงามจริงๆแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจสำหรับคนที่ชอบผ้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และผลตอบท่านผู้ว่า
แล้วก็ราคานะคะน้องอัชรา
ค่ะค่ะ
ราคาค่ะราคาไม่แพงเลยนะคะราคาที่คนไทยจับต้องได้ค่ะนะคะก็เรียนว่าวันนี้เราไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ
ไม่แพงด้วยนะคะอืม ค่ะ ค่ะ
เราพยายามที่จะ ออกแบบลายผ้าให้ทันสมัยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้
ค่ะ
วัยรุ่นนะคะจะได้ตรงใจวัยรุ่นด้วยนะคะเป็นผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะทั้งลายทั้งลักษณะเนื้อผ้า
<chuckles> ค่ะ
ก็คือรีดง่ายด้วยนะคะซักรีดด้วยเครื่องซักผ้าเนี่ยก็ได้ค่ะไม่ต้องไป
อืม ค่ะ คือดูแลง่ายใช่ไหมคะ
เข้าร้านนะคะ ดูแลง่ายใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่ามีการจัดทำเป็นวิชาลัยดอนกอยกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
โอ้ค่ะในประเด็นนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้นะคะเอาบ้านดอนกอยเนี่ยเป็นต้นแบบในการพัฒนาอย่างยั่งยืนจัดตั้งวิทยาลัยดอนกอยก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมคามนะคะเพื่อนะคะจะได้เป็นต้นแบบให้กับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ชาวจังหวัดสกลนครหรือจังหวัดอื่นๆที่
อยากจะมาดูอืม
ทำงานด้านหัตถกรรมผ้าทอมือเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้ว่า
ค่ะ
การทอผ้าด้วยสีย้อมผ้าธรรมชาติเนี่ยสามารถทำได้จริงนะคะบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ
อืม นี่ลาย สวยมากเลยนะคะ
สีเหลืองใช่ค่ะสีเหลืองมันจะมีเหรอสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ อา
เราย้อมจากดอกดาวเรืองค่ะ
อ๋อ
นะคะ ก็เรียกว่าเรามีไม้ให้สีหลายชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปีบอินทนิลน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประดู่นะคะ
ค่ะ
ไม้ต่างๆเหล่านี้อยู่ในหมู่บ้านดอนกอย
ไม่ใช่แค่ครามแล้วคราวนี้โอ้โฮ
ใช่ค่ะเรามีความหลากหลายในเรื่องของสีแต่มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้อง
ค่ะ
อัชรา
โอ้โฮนี่คือดูแล้ว แบบไม่ได้คิดถึงว่าเป็นผ้าไทยในท้องถิ่นเลยค่ะนี่คือแบบว่าโอ้ go inter มากๆเลยสำหรับแบบแล้วก็ลายที่ทันสมัยแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่พระองค์ท่านได้
ค่ะ
พระราชทานให้กับชาวดอนกอยโดยนะคะนำดีไซเนอร์เนี่ยค่ะมาออกแบบลักษณะลายแล้วก็การใช้สีต่างๆด้วยเลยทำให้
อืม ค่ะ
ตรงตามความต้องการของคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งภูมิปัญญาชาวบ้านหรือลักษณะลวดลายโดดเด่นของลายโบราณนะคะเอามาผสมผสาน
อืม อืม ค่ะ มาผสมผสานกัน
ค่ะ ให้โดนใจคนรุ่นใหม่นะคะน้องอัชราค่ะ
ค่ะค่ะ นี่เรียกว่าเป็นความดีงามสวยงามนะคะในการผสมผสานทั้งแบบใหม่ๆที่ต้องใจคนในยุคนี้แล้วก็ลวดลายที่นำมาผสมผสานแล้วก็การให้สีก็สวยจริงๆด้วยนะคะ ท่านใดที่ติดตามดูอยู่ถ้าสนใจตอนนี้ถ้าหากว่าจะซื้อผ้าจากดอนกอยนี่เราต้องทำยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ ค่ะเอาเบอร์โทรศัพท์ของประธานกลุ่มที่ท่านจะรับ
อืม
ออเดอร์ได้โดยตรงเลยนะคะเบอร์ตรงเลยนะคะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
087
087ค่ะ
091
091
2190ค่ะ
2190เดี๋ยวเราขึ้นให้อีกทีหนึ่งสำหรับท่านที่
ชื่อคุณแม่ถวิลนะคะ
คุณแม่ถวิลนะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นประธานกลุ่มดอนกอยนี่โดยตรงเลย
ที่เป็นผู้ดูแลโดยตรงเลยประธานกลุ่ม
ค่ะ
อืม
ก็อยากเรียน
ค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้องอัชรานะคะว่าจังหวัดสกลนครเนี่ยเรามีพื้นที่ 18 อำเภอ
ค่ะ
ทุกอำเภอเนี่ยจะมีผ้าลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะก็เข้าไปในเว็บไซต์ของจังหวัดสกลนครนะคะเพื่อนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ส
ไปืเลือกชม
บดูเลยนะคะว่าชอบสไตล์ไหนในแต่ละอำเภอ
<chuckles> ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทุกอำเภอนี่จะมีลายอัตลักษณ์ของตนเองด้วยนะคะ
อื ม
แต่เราก็เน้นจากสีธรรมชาตินะคะโดยเฉพาะเราจะโดดเด่นเรื่องครามนะคะก็เรียนว่าไปได้ทุกอำเภอเลยค่ะนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของจังหวัดสกลนครก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อเรื่องผ้าครามของจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะตะกี้นี้พูดถึงวิชาลัยมีหลายคนที่อาจจะอยากรู้ว่าแล้วถ้าคนนอกจังหวัดหรือคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงสกลนครอยากจะไปเรียนที่วิชาลัยดอนกอยนี่สามารถไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะก็เราเปิดที่จะให้ความรู้กับ บุคคลทั่วไปด้วยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมเรื่องของศูนย์นิดนึงนะคะ ถ้าหลังมกราคมไปเนี่ยเราจะเปิดทั่วไปรับนะคะคนที่จะสามารถ
อืม
walk in เข้าไปดูงานนะคะ
อืม
ไปเรียนรู้วิถีชีวิตดอนกอยนะคะทั้งหมู่บ้านเขามีวิถีชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็เข้าไปในศูนย์วิทยาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้ค่ะเราเปิดทั่วไปขอเป็นหลังเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะปี 2566 เนี่ยเราจะมีความพร้อมแบบสมบูรณ์แบบค่ะน้องอัชลาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็คือขอเวลาไปเป็นปีหน้าเดือนกุมภาก็จะสามารถ เรียกว่าจัดการได้เรียบร้อยมากกว่านี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจก็
ใช่ สืบเนื่องจาก ใช่ใช่ค่ะสืบเนื่องจากช่วงเอเปกเนี่ยนะคะก็มีคนติดต่อขอเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่าเรื่องสถานที่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีความพร้อมเราเลยขอเวลาเตรียมความพร้อมนิดนึงสัก2เดือน
สืบเนื่องจากอะไรนะคะ อ๋อ อืม อ๋อ อืม
นะคะแล้วก็เรื่องของการผลิตผ้าไว้โชว์ให้กับบุคคลทั่วไปด้วยนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยทอเสร็จ
ค่ะ อืม โอ้
ก็ส่งให้กับลูกค้าที่มีออเดอร์เลยไม่มีผ้าตัวอย่างให้ชม
ก็คือหมดหมดเลยใช่ไหม ก็เพื่อ
เริ่ม
ความสมบูรณ์ของผู้ที่จะเข้ามาเรียนก็ให้ติดต่อหลังกุมภาพันธ์ขอเวลาท่านผู้ว่าบอกเตรียมสถานที่เตรียม เรียกว่าผ้าที่จะให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรต่างๆเพราะตอนนี้คือขายดีหมดเลยไม่มีเก็บไว้ทอก็คือหายไปหมดเลยไม่มีเก็บไว้เลยใช่ไหมคะอืม
ขายดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เรื่องสถานที่ที่จะรองรับกับคนที่มาติดต่อดูงานด้วยนะคะเราก็เลย
อืม ค่ะ
ขอเวลาเตรียมความพร้อมนิดนึงนะคะแต่จริงๆวันนี้เนี่ยก็ได้ไปถึง 75% แล้วล่ะค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะท่านผู้ว่าค่ะนั่นก็คือเนื้อโคขุนโพนยางคำอันนี้ดังมากๆเลยแทบจะทุกร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของการปิ้งย่างจะต้องมีเนื้อย่างโพนยางคำอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตทันความต้องการไหมคะ
ก็ ค่ะคืออย่างนี้นะคะก็เราได้ยินคำว่าโคขุนพลยังคำนี่มานานโดยเฉพาะร้าน่
ใช
ปิ้งย่างทั้งหลายเนี่ยนะคะก็
ใช่ ค่ะ
เรียกว่าจังหวัดสกลนครนะคะ มีตำนานกับโคขุนพลยังคำอย่างไรตำนานนี้มีมากว่า40กว่าปีแล้วค่ะน้องอัชลาและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากนะคะเป็นโคขุนลูกผสมระหว่าง พันธุ์โคเนื้อพื้นเมืองกับ น้ำเชื้อของฝรั่งเศสนะคะดั้งเดิมเนี่ยนะคะเป็นโคเนื้อลูกผสมค่ะ
อืม ค่ะ
ไทยฝรั่งเศสนะคะกว่า 40 กว่าปีแล้วที่จังหวัดสกลนครบ้าน
ค่ะ อืม
โนนหอมตำบลโนนหอมบ้านโพนยางคำตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะที่เป็นจุดกำเนิดเนื้อโคขุนโพนยางคำนะคะจัดตั้งเป็นสหกรณ์เรียบร้อยแล้วเพื่อมาบริหารจัดการให้ครบวงจรนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็คือตั้งแต่การเลี้ยง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็การ
อืม
ชำแหละจนกระทั่งถึงการขายส่งตรงถึงผู้บริโภคนะคะเรียกว่านะคะเราเน้นนะคะเรื่องของการเลี้ยงในลำดับแรกเลย
อืม อืม ค่ะ
โดยเรามีอาหารสูตรพิเศษค่ะท่านผู้ฟังคะเราเน้นอาหารพิเศษจากธัญพืชซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เนื้อวัวเนี่ยมีรสหวานแล้วก็มีกลิ่นหอม
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบนะคะแล้วที่สำคัญยังปลอดจากสารเคมีค่ะ
ค่ะ อืม
เนื้อโคขุนโพนยางคำของเรานะคะได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หมายความว่านะคะเป็นสินค้าที่มีแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงโดยคุณภาพและชื่อเสียงของสินค้านี่จะเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์ที่มีการผลิตสินค้านั้นๆนะคะเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นตลอดจนลักษณะดินฟ้าอากาศนะคะทำให้สินค้าชนิดนั้นเนี่ยมี
โอ้โฮค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในประเภทเดียวกันแต่ว่าของโพนยางคำเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากแหล่งผลิตอื่นเรามีการจดทะเบียนสินค้า
อืม
GI ไปแล้วสำหรับเนื้อโคขุนโพนยางคำ
ค่ะ อื
นะคะก็เรียกว่าจะเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะว่าอาหารที่เราใช้เลี้ยงเนี่ยเป็นอาหารจากธรรมชาติทั้งหมด
ม ค่ะ
นะคะวันนี้เรามีสหกรณ์ที่รับผิดชอบในการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบพระคุณรัฐบาลนะคะที่ได้นะคะเล็งเห็นความสำคัญของเนื้อโคขุนโพนยางคำแล้วก็ได้เลือกให้เป็นนะคะ วัตถุดิบในการทำอาหาร
อืม
มัสมั่นเนื้อขึ้นโต๊ะ
เสิร์ฟ อืม
นะคะเอเปกผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะเรียกว่าเนื้อโคขุนโพนยางคำเนี่ยมันมีหลายส่วนนะคะน้องอัชราแต่ละส่วนเนี่ยก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายค่ะเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนื้อสันในก็เอามาทำสเต็ก
อืม
เนื้อซี่โครงเอามาย่างทำบาร์บีคิวเรานะคะชาวสกลนครภูมิใจนะคะเนื้อโคขุนโพนยางคำส่วนที่เป็นไปทำมัสมั่นเนื้อเนี่ยนะคะเป็นส่วนเนื้อน่องลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนื้อน่องลายอืม
เป็นวัตถุดิบนะคะจากโคขุนโพนยางคำของเรานะคะส่วนเนื้อตรงนี้เนี่ยเป็นน่องของเนื้อวัวนะคะจะมีเอ็นแทรกอยู่
อืม ค่ะ
ในเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นพอไปทำแล้วเนี่ยเวลาทานเนี่ยเนื้อก็จะมีความกรุบกรุบในขณะเดียวกันก็นุ่มรับประทานง่ายนะคะก็เรียกว่าเราภูมิใจนำเสนอแล้วกันนะคะน้องอัชราคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับเนื้อโคขุนโพนยางคำเนี่ยสามารถไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะขึ้นอยู่กับ ลักษณะของเนื้อด้วยนะคะว่า
อืม
จะชอบสไตล์ไหนนะคะทั้งได้แบบสไตล์ไทยแบบสากลก็คือสเต็กเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
อร่อยนะคะ
อืม
วันนี้หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วต้องมาซื้อเนื้อที่สกลนครหรือเปล่านะคะ
โอ้เดี๋ยวนี้มีขายทั่วเลยใช่ไหมคะ
เรียนน้องอัชรา ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีขายทั่วเลยนะคะ บางทีเขาขึ้นป้ายว่าโคขุนโพนยางคำนี่อาจจะไม่ใช่เนื้อโคขุนโพนยางคำก็ได้นะคะน้องอัชรา
นั่นน่ะสิคะ กำลังจะถามท่านผู้ว่าเลยค่ะเราจะได้ซื้อเนื้อโคขุนโพนยางคำที่ของแท้แน่นอนได้ที่ไหนยังไงคะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอฝากเบอร์นิดนึงนะคะเบอร์ที่
ค่ะ
ท่านผู้ฟังทางบ้านแล้วก็น้องอัชราจะได้เบอร์ที่เป็นเนื้อโคขุนแท้ๆเนี่ยนะคะ 086
อืม ค่ะ
05 086 859
859
6865
6865นะคะอันนี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเป็นของสหกรณ์โคขุนโพนยางคำที่แท้จริง
ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะว่าเนื้อน่องลายเนี่ย ราคาเนี่ยนะคะโลหนึ่งแค่กิโลละ310
ค่ะ
บาทค่ะน้องอัชราคะ
โอ้ค่ะค่ะ
ก็เป็นราคาที่คนไทยเข้าถึงได้นะคะ
อืม
เป็นคุณภาพแบบไทยๆแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ ค่ะ แหมเรียกว่า สกลนครนี่มีของดีหลากหลายมากเลยทีเดียวนะคะก็คงจะต้องให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยลองติดตามอย่างที่ท่านผู้ว่าได้ให้เบอร์ที่ถูกต้องของทั้งผ้าครามทั้งเนื้อนะคะติดตามจะได้เรียกว่าจับจ่ายซื้อของกันอย่างของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีของจังหวัดสกลนครค่ะวันนี้ต้องขอ
ค่ะ ค่ะ
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าท่านผู้ว่ามีอะไรที่จะนอกเหนือจะเสริมจากเรื่องสองเรื่องนี้อีกไหมคะในช่วงนี้มีงานอะไรไหมคะทางสกลนคร
ค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้นะคะใกล้เทศกาลคริสต์มาสจังหวัดสกลนครมีชุมชนชาวคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอาศัยอยู่นะคะเราจะมีเทศกาลแห่ดาวค่ะท่านผู้ฟังทางบ้านคะอยากจะเชิญชวนมาในช่วงคริสต์มาสตั้งแต่วันที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
23 ธันวาคมถึงวันที่
ค่ะ
25 เราจะมีเทศกาลแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจัดโดยจังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็ชุมชนชาวคริสต์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะเป็นงานที่สวยงามตะการตานะคะเป็นรถแห่ดาวที่มีเกือบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
100 คันนะคะก็อยากจะให้มาดูค่ะในขณะที่มาจังหวัดสกลนครก็สามารถเช็คอินได้ที่นะคะหนองหานก็เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือใหญ่เป็นอันดับ 2ของประเทศนะคะก็อยากเชิญชวน
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาจังหวัดสกลนครวันเดียวเที่ยวได้หลายจุดนะคะเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็เชื่อมโยงต่อกันมากราบนมัสการพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสนนะคะแล้วก็วัดป่าสุทธาวาสมี
อืม ค่ะ
นะคะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะคะเป็น
อืม
พระเกจิอาจารย์ที่ชาวไทยเคารพนับถือมีวัดถ้ำผาแด่นที่สวยงามนะคะมองเห็นวิวจังหวัดสกลนครเกือบทั้งจังหวัดนะคะก็เรียกว่าขอเชิญชวนนะคะวันหนึ่งเรามีเครื่องบิน3เวลาด้วยกัน
ค่ะ อืม โอ
นะคะท่านผู้ฟังทางบ้านก็สะดวกนะคะแล้วก็รวดเร็วมาเที่ยวจังหวัดสกลนครมาทานอาหารอร่อยราคาเป็นกันเองมาซื้อผ้าหัตถกรรมผ้าทอมือเรามีถนนครามนะคะไม่ต้องไปไกลถึงดอนกอยก็สามารถที่จะซื้อผ้าครามได้ในตัวจังหวัดค่ะมีถนนครามที่
้ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปเดินชมเลือกซื้อ
อืม
ทั้งเป็นผ้าเป็นผืนหรือจะเป็นชุดสำเร็จรูปก็มีจำหน่ายนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะจังหวัดสกลนครยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่ามี หลากหลาย ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางเราเองก็เคยพาสมาชิกไปเที่ยวนะคะในโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแห่ดาวก็เคยพาไปด้วยนะคะท่านผู้ว่าคะชอบค่ะติดใจสนุกสนานแล้วก็อากาศดีด้วย
โอ้ ค่ะ ค่ะปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยค่ะที่วันนี้มาเล่าเรื่องของจังหวัดสกลนครให้เราได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และสำหรับ Thailand I Love You นะคะวันนี้ก็ต้องเรียกว่าขอบคุณทางท่านผู้ว่าที่พาเราไปชื่นชมกับผ้าครามของดอนกอยโมเดลแล้วก็รวมทั้งเนื้อโคขุนโพนยางคำที่หลายคนคงจะรู้จักเราคงจะได้ไปแหล่งที่ถูกต้องแล้วก็ซื้อหาในของที่เรียกว่ามาจากแหล่งผลิตโดยตรงนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ